ครับช่วงนี้เอาใจคุณผู้ชมนะครับ โครงการเราเที่ยวด้วยกันก็มีบรรดาโรงแรมที่ออกโปรโมชั่นเด็ดๆ มามากมายเลย
ค่ะ
วันนี้นำโรงแรมในเครือของ MBK Group มาจัดโปรกันนะครับ โปรสำคัญที่ใช้ในการรองรับครั้งนี้เขาบอกว่าราคาห้องพักเริ่มต้นนะครับ 1,350 บาทเท่านั้นครับ บริษัท MBK Hotel and Tourism จำกัดผู้บริหารโรงแรมในเครือ MBK Group ครับ มอบความสุขแห่งการพักผ่อนผ่านแคมเปญเราเที่ยวด้วยกันของรัฐบาล โดยการจัดโปรโมชั่นห้องพักพร้อมบริการอื่นๆของโรงแรมในเครือทั้ง 6 แห่งด้วยกันครับ ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมฮะราคาห้องพักเขาเริ่มต้นสุทธิเพียงแค่ 1,350 บาทเท่านั้น พร้อมรับบริการมาตรฐานเหนือระดับเทียบเท่าโรงแรมชั้นนำของโลกนะครับ โดยโรงแรมในเครือ MBK Group จำนวน 6 แห่ง ก็มีทั้งโรงแรมรายนะรีสอร์ทแอนด์สปานะครับ โรงแรมดุสิตธานีกระบี่บีชรีสอร์ท โรงแรมปทุมวันปรินเซส Tinidee Hotel at ระนอง Tinidee กอล์ฟรีสอร์ทแอทภูเก็ตนะครับ และ Tinidee Hotel at บางกอกกอล์ฟคลับ มอบข้อเสนอพิเศษที่น่าสนใจนะครับนำมาฝากกันเลยนะครับ มีส่วนของโรงแรมรายนะรีสอร์ทแอนด์สปาเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เขาเริ่มต้นราคาห้องพัก สุทธิเพียงแค่ 3,333 บาท ที่สำคัญนะฮะ มีรถรับส่งจากสนามบิน แล้วก็เลือกเวลาเช็คอินและเช็คเอาท์ได้ภายในช่วงเวลา 24 ชั่วโมง อันนี้ไม่รวมอาหารเช้านะครับสำหรับ 100 ห้องแรกรับทันทีบัตรกำนัลมูลค่า 3,333 บาท เพื่อใช้จ่ายที่ห้องอาหารสปา และกิจกรรมอื่น ๆ ของโรงแรมนะฮะ โอ้โห คือจองห้องพัก 3,333 บาท แล้วมีบัตรกำนัลอีกด้วย
ค่ะ
ราคาเดียวกันเลยนะฮะ ส่วนต่อมานะครับ โรงแรมดุสิตธานีกระบี่บีชรีสอร์ทหาดคลองม่วงจังหวัดกระบี่ และโรงแรมปทุมวันปรินเซสกรุงเทพมหานครนะครับ เริ่มต้นสุทธิ 3,333 บาท เลือกเวลาเช็คอินและเช็คเอาท์ได้ภายในช่วงเวลา 24 ชั่วโมง ไม่รวมอาหารเช้าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ 100 ห้องแรกรับทันทีบัตรกำนัลมูลค่า 3,333 บาท เพื่อใช้จ่ายที่ห้องอาหารของโรงแรมนะครับ ซึ่งล่าสุดตอนนี้100 ห้องแรกนะฮะของดุสิตธานีกระบี่บีชรีสอร์ทโปรบัตรกำนัลขายหมดไปแล้ว แต่มีข่าวดีนะครับ มีการเพิ่มบัตรกำนัลมูลค่า 3,033 บาท ให้กับห้องที่ 101 ถึง 200 เป็นกรณีพิเศษเลยนะฮะ อันนี้ไม่ต้องเสียใจกัน แต่ว่าอย่าช้าเพราะโปรมีจำกัดนะฮะ ส่วนต่อมา Tinidee Hotel at ระนองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระนองเริ่มต้นสุทธิอันนี้เด็ดมาก เริ่มต้นสุทธิ 1,350 บาท รวมอาหารเช้ารถรับส่งจากสนามบินนะครับ มีบริการน้ำพุร้อนฟรี และเลือกเวลาเช็คอินเช็คเอาท์ได้ภายในช่วงเวลา 24 ชั่วโมง และ Tinidee กอล์ฟรีสอร์ทแอทภูเก็ตอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็ Tinidee Hotel at บางกอกกอล์ฟคลับอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ส่วนนี้ราคาเริ่มต้นสุทธิ 1,350 บาท รวมอาหารเช้า รับส่วนลดที่ห้องอาหารนะครับ แล้วก็เลือกเวลาเช็คอินและเช็คเอาท์ได้ภายในช่วงเวลา 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ผู้ใช้บริการยังสามารถร่วมแคมเปญเราเที่ยวด้วยกันครับ รับสิทธิพิเศษจาก e-voucher มูลค่าสูงสุด 600 บาทต่อคืน เพื่อนำไปใช้เป็นส่วนลดในการรับประทานอาหาร และเครื่องดื่มในห้องอาหารนะครับที่ร่วมโครงการของแต่ละโรงแรมได้อีกด้วย ที่สำคัญครับ MBK Hotel at Tourism มีบริการรับลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญและจองห้องพักทั้ง 6 โรงแรม ที่บูธชั้น G หน้าท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ MBK Center ตั้งแต่วันนี้นะครับ 15 ถึง 17 กรกฎาคม 2563 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะครับ สามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 087 192 5551 ครับ และอีกเลขหนึ่งนะครับ 089 255 8228 ครับ
ค่ะจัดเต็มมาเลยนะคะ
จัดเต็มจริงๆ
เพราะฉะนั้นเลือกกันได้เลยตามที่คุณผู้ชมชอบนะคะ
ครับ
จุดหมายปลายทางไหนที่สนใจกันอยู่ไปกันให้ได้เลยนะคะ